นางสามาวดีกับนางมคันธิยา อยู่ในธรรมบท เพื่อให้เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะว่ากรรมนี่เพิ่นอธิบายไว้เนี่ยทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ทำชาตินี้ ก็ได้ผลในชาตินี้ เหตุดีก็ได้ดีในชาตินี้ เหตุชั่วก็ได้ชั่วในชาตินี้ อันนี้กรรมอันหนึ่ง อันสองอุปชะเวทนียกรรม อันนี้ เหตุดีในชาตินี้ ยังบ่ได้ปรากฏ ชาติหน้าจังสิให้ผล เหตุชั่วในชาตินี้ ชาตินี้ก็บ่ปรากฏ จะว่าเราเห็นบางคนมันบ่ดีแต่ว่ามันคือเป็นตะอยู่อยู่ จังสินะ แต่ว่าชาติหน้านี่เต็มเต็ม บางคนบัดนี้ อปราปรเวทนียกรรมสาธุนะแม่แจโน สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ เอาบัดนี้กรรมอีกประเภทที่สามบัดนี้ เฮ็ดดีในชาตินี้ เฮ็ดชั่วในชาตินี้ก็สร้าง ชาตินี้ก็บ่ให้ผลได้ ชาติหน้าก็ให้ผลบ่ได้ แต่ว่าชาติต่อต่อไป เต็มเต็ม อันนี้เรื่องกฎแห่งกรรมที่อาจารย์มหาอดิศักดิ์เพิ่น ยกมาเว้าเพิ่นฟังทำชี้แจงเพิ่นฟังเนี่ย จะว่าคนมันก็เลยบางคนบ่ได้ศึกษา ก็เลยบ่เข้าใจ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปเพิ่นว่า มันเลยว่าจังซั่น อันนี้เพราะว่าความบ่เข้าใจตลอดสายของกรรม เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยชี้แจงแสดงให้ฟัง ในวันธรรมสวนะวันอุโบสถสามัคคี เพื่อโสดสงฆ์องค์ศรัทธา และเพื่อให้พระเจ้าพระสงฆ์ องค์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลาย ผู้มาแล้วเนี่ยก็ดีบ่ได้มาก็ดีฟังอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ดีเป็นต้น ได้เข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้น เมื่อเฮาเข้าใจอย่างนี้แล้ว เฮาสิบ่เป็นทุกข์ นำสิ่งใดๆทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นแก่เฮาก็ตามเกิดขึ้นแก่ผู้อื่นก็ตาม คันเฮาบ่ได้เคยเฮ็ด ดี สมมติ แต่ว่ามันได้ดีพิเศษ อันนี้ก็เรียกว่ากรรมอีกประเภทหนึ่ง เฮาบ่ได้เฮ็ดชั่ว แต่ว่ามันได้ความทุกข์ อันนี้ก็กรรมอีกประเภทหนึ่งจังซี่นะ เข้าใจอืมอืมอืมก็สิว่าสิตัวผู้เข้าใจ จบกันแค่นี้นะ เฮาเห็นผู้ใดก็สร้างเป็นนั่นแหละก็ตามอืมอืมอืมเข้าใจ สิเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีอย่างต่างๆก็สร้างทั้งหมด และมันจะได้ดีในชาตินี้ได้บ่ดีในชาตินี้ก็สร้าง เรื่องกฎแห่งกรรมจัดสรรให้ เพราะหยังติ พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้ ทุกชีวิต ไม่ว่ามนุษย์เทวดา รูปพรหมอรูปพรหมก็ตาม ผู้ใดสิมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์ไปเทวดาได้ ไปพรหมโลกได้ย้อนบุญความดีที่สร้างไว้ บัดนี้กรรมประเภทหนึ่งบัดนี้นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่ไปย่ำใดก็สร้าง ก็แสดงว่าบาปที่เขาได้สร้างเอาไว้จัดสรรให้ บ่แม่นผู้ใดเอาให้ คันคิดแต่มันซึ้งๆอีหลีนี่อย่างมนุษย์เท่านี้ซะ เมื่อเกิดมาก็บ่ได้ขอแม่เกิด แม่นบ่แม่แจ๊ะ เนาะ บ่ได้ว่าคุณแม่ขอมาเกิดนำในเด้อมันบ่ว่าเด้ จังสินะ บ่ได้ขอผู้ใดเลยแม่นบ่จันติ๋ว เนาะ อุ้ยกลัวมีลูกแล้วพะนะเจ้ามันมาแต่ใสบัดนี้ บ่จักเลย เห็นบ่แม่นบ่แม่ยายวัน เนาะไปอยู่เมืองเหนือน้ำลูก หากน้ำหลานก็มานี่เห็นบ่จังสินะ บัดนี้อยู่ต่อมาต่อมาจักคนดีคนบ่ดีเฮาก็บ่จักบัดนี้อันอยู่ในท้องเฮาหั่น บ่จักได เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยตายในท้องแม่ก็มี เห็นบ่ หลังเธอแม่ขาออกก็มี เห็นบ่ บ่ทันได้รู้จักกันได้นี่ รถมีเบิดสุอย่างยังว่า นี่กฎแห่งกรรมจัดสรรให้เองเบิด ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งจัดสรรให้ เห็นบ่ อื่นๆคือกันบัดนี้สุดท้ายเว้าจังซี่ซะ เวลาสุดท้ายอีหลีกับ เป็นไปตามกฎแห่งกรรมอีหลี สิไปใส่บัดนี้เฮาก็บ่จักบัดนี้ ผัวตายเมียก็บ่จักเงิดบ่ จันเสริม น้อแม่วันน้อ ถึงเวลาสุดท้ายก็จากไปแม่วันก็จักไปใส่บ่บอกเด้ แม่แม่พ่อสิไปหันเด้อก่อนนี้เด้อ ก็บ่บอก บัดสุดท้ายเราไปเอง เพราะกรรมมันจัดสรรให้จังซี่เห็นบ่ บ่ว่าลูกบ่ว่าหลานบ่ว่าพ่อบ่ว่าแม่บ่ว่าผัวว่าเมียพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์เบิดโลกราชามากษัตริย์ ไปเองมาเอง เห็นบ่เรื่องกฎแห่งกรรมได้นี่ คันผู้ใดเกิดมาสู่โลกมนุษย์สมบูรณ์แสดงว่าบุญจัดสรรให้ คันผู้ใดบ่สมบูรณ์เรียกว่าเศษบาป เห็นบ่ คันบ่สมบูรณ์นั่นเศษบาปที่เขาเฮ็ดเองเด้บ่แม่นพ่อให้บ่แม่นแมวให้เด้ ไปเอง เพราะ กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ จะไปเวลาไหนไปไหน มาเองมาจากไหนมาจากขุมนรกบ่จะมาเกิดน้ำเฮา หรือมาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์หรือมาจากสัตว์เดรัจฉาน มาเกิดในท้องเฮา คันเป็นไม่ออกก็ดิก็บ่จัก บ่จักยัง เพราะฉะนั้น อาจารย์มหาดิศักดิ์เพิ่นเลยยกขึ้นมากัมมุนาวัตติโลโกว่าซั่นเห็นบ่ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมออุปชะเวทนียกรรมอปราปรเวทนียกรรม ชาตินี้ให้ผลบ่ได้ชาติหน้าให้ผลบ่ได้ชาติต่อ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 ไป ให้แน่นอนทั้งดีทั้งบ่ดีเพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะเบิ่งแล้วก็คือเศร้าแล้วละบาดนี้เพิ่นอิ่มเบิดล่ะก็สมควร เนาะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมนี่สวงเบิดเด้ สวง มันบ่เป็นทุกข์อืมตามกรรม เนาะ ตามกฎแห่งกรรม แม่นบ่อาจารย์อธิชา เนาะ จังสี่เป็นต้นจังสี่นะเพราะฉะนั้นเราศึกษาแล้วมันสิความทุกข์มันสิลดลง ลดลงจนบ่เป็นทุกข์อืมอืมอืมอย่างเดียว คันใดก็อืมอืม คันบ่ได้ก็อืมอืมว่าซั่นแล้วจบอ้าวนิมนต์ซะกันหน่อย